สวัสดีครับ FC ทุกท่านครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องบุญพารวยครับ มื้อนี้แอดกับพา FC ทุกท่านมาอยู่กับพ่อเซียนเงียบนะครับ มาแสดงความยินดี เนื่องจากว่าเลขพ่อเซียนเงียบเข้า9009ครับพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็มาแสดงความยินดีกับอีกแนวหนึ่งว่าตามตัวเลขต่องวดฝากตอนพ่อแม่พี่น้อง FC หลังจากที่เลขออกปั๊บแบบพ่อเซียนเงียบกับฟ้าวจับกระดาษมาเขียนให้ท่านที่เอาใจ FC บักอย่างไงเลย ครับ เดี๋ยวเฮาก็สิมาลุ้นต่อไปนะครับ หลังจากที่เขาหลายงวดต่อมานะครับงวดนี้ก็ยังคงความ เป็นหนึ่งได้อยู่นะครับ เดี๋ยวเฮาก็สิมาตามต่อ งวดวันที่ 16 พฤษภาคม 2565นะครับว่าเลขพ่อเซียนเงียบสิได้บนตัวใดให้วิ่งบนตัวใดให้วิ่งล่างตัวใด ฉะนั้นแล้ว FC ทุกท่านนะครับ ที่กำลังติดตามพ่อเซียนเงียบอยู่นะครับ ถือว่ามื้อนี้คลิปนี้เป็นที่เด็ด อีกคลิปหนึ่งเลยที่เดียวต่องวดนะครับ ไม่ซ้ำใครไม่ได้เอาเลขใครมาปล่อยนี่ครับสไตล์เพิ่นเฝ้าเฮ็ดเฝ้าให้ก้อนหมูเลยวันต่อไปเดี๋ยวมันจะไปเข้าเลขเพื่อนที่ว่าเอาเลขมาปล่อยนะเพิ่นว่า เอา บาดนี้เฮาก็สิมาฟังจากปากพ่อเซียนเงียบคักๆโลดครับ มาเบิ่ง มาเพิ่นเฮ็ดสูตรใดได้จังใด สิเน้นโตใดสำหรับงวดสิฮอดนี่ครับงวดวันที่16นี่ มาตามเบิ่งมาตามฟังไปพร้อมๆกัน จังไดก็เข้ามาแล้วนะครับการผู้ใดต้องการติดตามเลขพ่อเซียนเงียบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้นะครับกดกระดิ่งไว้เพื่อสิบ่ได้พลาดจากคลิปเด็ดๆอ่ะมาเว้าหลายใหญ่ห้างมาฟังคักๆโลดครับมาเบิ่งคักๆโลดจากพ่อเซียนเงียบครับตามแอดมาครับ
มีหกมีเกียรติมีเกียรติมีแปด
เรียกว่านี่เป็นไหนบัด
เข้าคู่หนึ่ง
เข้าคู่หนึงนี่หมายความว่าไหน
มันต้องเจอคู่หนึ่ง <laughs> นี่ล่ะเรียกมันชนกันสิ ล่างจางอย่างเดียวที่ตัวนี้ ล่างอย่างเดียว นี่ ควบกันแล้วเพีย มุนนี่เล่ <laughs> ข้าต้องมาก็ได้จังสี่ล่าง
ครับ
วันนี้ วิ่งบน3บ่
วิ่งบนสามวิ่งล่างเกียรติ
โอ้วิ่งบน
มันส้นเกียรติได้เพียสาม
โอ้เจ็ดชน3สูตรบ่
เพีย ตัวหนึ่ง นี่ ส้นสามสามอย่าง จับคู่ได้มันก็จังสี่แหละเกียรติห้าเกียรติหกแปดหกแปดเจ็ด แต่ว่าวิ่งเกียรติ
ในส่วนล่างมันมาพอ
ส่วนล่าง แต่ว่ามันล่องแปด แต่ว่าจับเอา วิ่งเกียรติ
วิ่งเจ็ดนี่
บนนี่วิ่งสามนี่ มี36 37 30 31อันนี้มันบ่ได้ ออกจากเทียดอกนี่
31นั่นบ่
31นึกว่าสิออกสังวด
โอ้ยตั้งแต่42น่ะ
เนาะ
บ่เคยเห็นออกจากเทื่อตั้งแต่นี่มาน่ะ จักโพมาจังได42น่ะ
มันเป็นสูตรดับ
สูตรดับ
สูตรดับออกมาใส่กัน
โอ้
สูตรดับ
ดับ4กับดับ2นั่นบ่
ดับสี่ดับสองออกแท้กันซ้ำ
โอ้แน่นอนนี่ดิ คือว่าเนาะ
ได้จังซี่แล้วล่ะนี่ บนวิ่ง3ก็มี36 37 30 31
แต่
ล่าง วิ่ง7 75 76ร่อง8 86 87เท่านี้
แต่ว่ายังบ่ทันขัดเนาะ
บ่ทันคักมันไหนดิ
เอาไปคร่าวๆซะก่อนเนาะ
มันยังอยู่ดินี่
เอ้ายังอีกบ่
บ่ลงซื่อๆนี่
อืม
<laughs> เอาไว้นี่ก่อน มันสิไหลายบ่มักเลขไหลาย
อืม อืม
นี่ มันต้องมีตัวหนึ่งนี่มันต้องถือคู่หนึ่งมาตัวไปนี่
เลขอยู่ใน6 7 8นี่เนาะ
นี่เออนี่มันต้องเจอตัวหนึ่งนี่
อืม
เจอตัวหนึ่งมันเป็นสูตรล่างเนาะ ที่ไปขึ้นบนมันก็บ่ออกดอก
อืม
คือว่างหันมันก็มี7 8 9ตัวประกบ0มี1มี0มี1มี0มันก็ออก0990เนาะ
ครับ
มันเป็นสูตรล่างเนี่ย สูตรนี่ สูตรบนก็ตั้งหาก สูตรบน
พวก
มันได้3มันนี่
ข่อยบ่มีแนวสิถามข่อยก็ยังแค้นเลขพญานาคอยู่ข่อยคิดบ่ออก
ว่า พญานาค6 7นะโอ้ยรับกินสนอก
อืม โอ้
<laughs> เรียกมันมาเลี้ยงดอกสนอก
นี่
อืม
ข้าจูรูอยู่นี่พ่อ
ข้าจะรู้อยู่หม่องละไตข้อหอยลงมาหน่อยหนึงนี่
เบิ่งอยู่โอ้ย6 7รับกินสน
ผมก็ขาอ่อนเลยเนาะโอ้
อืม นกเกียรติยังไข่ยังบ่ได้ทุนขึ้นน้ำพอเซียนเงียบ ได้ทุนขึ้นเลขพอเซียนเงียบมาเข้ากับเลขสายทหารเซียนจอยมันมา แล้วก็ไปเข้าเซียนม่วน
แม่น
แล้วไปเข้าเลขของไอ้น้องภูมิ
อ่า
น้องภูมิหยิบลอตเตอรี่ก็โอ้ยมันเข้ากันสามหม่องก็เลยแล้วกันไว้ก็น่ามาสนอก ก็เลยกันไว้เลยได้ทุนขึ้นครับว่าซั่นนี่โอ้ย เบิ่งบ่เจิด โอ้ยเลขพอเซียนเงียบบ่พลาดปานไหนเดิว่าสนอก
มัน น้องยังเห็นสัมผัสว่าเก้าเก้าตัวเดียวบ่
นั่นละนั่นละน้อง
เข้าทีเดียว
ครับน้อง
นั่นบอก
พุ่มนะ
ภูมินะ
ครับ
เก้าใส่แต่เป็นศูนย์เนาะโป้งรถ
นั่นโป้งเลยแหละ
จังว่ามันเข้าโอ้ยคันมีเก้ามานี่ใจศูนย์พอเซียนเงียบก็จังว่าพอได้ทุนขึ้นแล้วล่ะ
เพิ่นได้อยู่ที่เพิ่นหยิบลอตเตอรี่ที่พ่อ
ว่า
เพิ่นหยิบลอตเตอรี่ได้อยู่
โอ้แสดงว่าได้ก็สั่น
โอ้ยละอุกอังไหลไป
มันก็ได้เท่านี้แล้วเรียก
อืม
เพราะว่าปล่อยก้อนหมู่มาจิ ดีเนาะ
ดีแล้วเนาะ
เบิ่งมันสิส่วนอาจารย์ใดบัดนี้
อืม
สัวสิซกนับแต้มมาได้ถือเตะกันข้ออีกแล้วบัดนี้
อืม
เริ่มหมดแล้วนี่ชั่วสิออก เดี๋ยวมันจ่ออยู่เนาะบัดนี้เนาะ
ครับ
75 76
จังซี่ล่ะ
งวดนี้ที่เป็นงวดที่จ่อขึ้นมาจักหน่อย เดี๋ยวค่อยมาเอาตัวเน้นเนาะ
เลขมัน
เอาคือขีดเส้นใต้ไว้ให้อยู่37
มักตัวนี้ดิบัดนี้
โอ้มัก37แต่ว่าก็ค่อยซ่อมเบิ่งกันก่อนเนาะ
มักตัวนี้ เนี่ย
เดี๋ยวสิคัดอีกอยู่ที่
มันมานี่
อืม
มันส้นอยู่เพีย
อืม
เนี่ยมันส้นอยู่เพีย มัก3 7ที่บนมาต่อไป
ครับ ทั้งล่างมีตัวมักบ่ที่นี่
ฮะ
ทั้งล่างมีตัวมักบ่งวดนี้ ท่านมีตัวมักไป
มักบางทีที่นี่
จังได
75นี่
75โอ
มัก75
้
คันเรียก
ล่างมัก75ที่ครับ
บนมัก37ล่างมัก75นี่
คันมัก อันนี้พอดี เจ็ดติดบนล่างนี่
อืม
ในใจดิเนี่ย
งวดนี
ค้รับ
7อาจสิติดบนล่างได้
ว่าคิดว่าจั่งซั่นล่ะ
ครับ
อืม
แต่เบิ่งเด้อมันสิแม่นบ่ ว่ามันต้องถือคู่หนึงบ่ไว้ในใจนี่ นี่ บ่บนกับล่าง
อืม
โดยมากมันจะออกล่างเบิดล่ะนี่เรียกสูตรนี่
ครับ
เดี๋ยวไว้ใส่บนผิดหวังเลย เสียกไปเอาขึ้นบนอยู่ ผู้เจ้าของเฮ็ดก็ได้
อืม ลูกอ้างนำอยู่ดอกว่าแล้วก็ได้ เลขงวดวังหนึ่งนี่เนาะมันก็เว้าเสียไปผีผามนำเลขพญานาคก็บ่เคยได้น้ำเพิ่นก็บ่ได้ว่านั่นดอกว่า
อืม อืม
อืม
เคยได้น้ำเพิ่น
ก็เลยดึกใส่
ก็เลยใส่สเต็ปเหนียวเลย
คือว่าไอ้วังหนึงไปปิดงวดรถบัดนี้เอารถเข้าไฟแนนซ์แล้ว
เอาเข้าอีกแล้ว
โอ้ย
<laughs> เงินเจ็บบาทนี่
อืม ไปเปลี่ยนงวดรถเอารถเข้าไฟแนนซ์มาเมียนลงอีกแล้วใครๆอยู่ตอนมันได้ทุนขึ้น
อืม
อืม อย่ามันเสี้ยนเงียบบ่ซอยไว้
อืม
<laughs>
ได้ทุนขึ้นโอ้ยหันใจแบบรถ
ไม่ได้ฝันใจบุญน้ำอยู่
อืม ว่าแล้วก็แม่นอยู่ดอกว่าก็ ฝันไอ้นั่นเด้ฝันไอ้วาดรูปล้อเก่า
วาดรูปล่อเก้า
วาดรูปล้อเก่านำนี่
ถือกอยู่ห้าตัวนี่จักมันสิจ่ายเท่าใดบ่ได้ถามมัน
โอ้
หมดสงสัยอยู่นี่
ครับ เอาเท่าใดก็เอาตัวเนาะเฮาก็ได้
<laughs> อยู่จ่าย2,500ก็ลบอีกแล้วเนาะ
FC สิถูกนำหลายอยู่ผู้
โอ้ยมาทั่วมาวุ่นๆเนาะนี่คือวันผือคือกันนี่
มื้อเช้านี่บ่
หลายหลาย FC
อืม
บ้านผือบ่ครับโทรมาเอาน้ำกับโทร
วันผือกันพุ่น นครนายกสิวิ่งศูนย์อย่างเดียว
ครับ
โอ
สิรั่ว้ศูนย์อย่างเดียว
อืม
เนี่ย เอาพุ่นน่ะลาดพร้าว
ครับ
ลาดพร้าวบ่
ลาดพร้าวก็มา
อืม
ซอย45เคยอยู่
อืมเพิ่นก็สิมีน้ำจิตน้ำใจ
อืม
เนี่ย
อยู่ล่ะเดี๋ยวเพิ่นก็สินั่นมา
เลาะวังต้องลางเลาะบ้านนั่นที่ดาเก่าบ่
แต่ว่าเพิ่นมีเบอร์โทรพ่อแล้วแม่นบ่
มีเบิดแล้ว
เออว่าเลี้ยงกะเทียผู้ใดสิโอนให้ค่าปากกุกปากกาน้ำจิตน้ำใจเพิ่นก็สิโทรมาหาดอก
แต่สิโอนแล้วทั้งเมืองนอกหมู่นี่ก็
หลังๆมานี่
ครับ
FC พอเซียนเงียบหลายดิ
หลาย
โอ้หลาย
ทั กกันก็มาว่าขอตามเลขพอเซียนเงียบตามเลขพอเซียนเงียบไปเนี่ย
โอ้แต่นี่ขี้คร้านเว้าแต่นี่อยู่นี่เดือกๆก็ติ้งลิงติ้งลิงอยู่นี่
<laughs>
อืม
ตะกี้นั่งสารแหสว่างอยู่นั่นบ่
อืม
ซุมื้อนี้ถ้ารับแต่โทรศัพท์
กลายเป็นพนักงานออฟฟิศไปแล้ว
อืม
เศร้าสารแล้วนี่เมียละ
แม่นแล้วบ่
ยังอยู่พื้นหนึ่งนี่
ไปซื้อมาวานรถกันสิวาน
อ๋อนี่บ่ อีสานมาแล้ว
จักสิแล้วบ่ละปีหน้าจักสิแล้วบ่ได้คาดเนี่ย <laughs> ปีนี้
อืม อย่างมันยูทูบอยู่นี่ติ
ปีนี้ก็ได้2 ล้านสองสองดังแล้ว
อืม
เฮ็ดแตะเลขนี่ล่ะพ่อ
เฮ็ดก็เรียกนี่เนาะ
คือแล้ว
มันเก่งอยู่ไหม
อืมเก่งอยู่ดิเก่งอยู่ดิคันที่เว้าแล้วเก่งอยู่ดิ
เก่งอยู่เก่งอยู่ดอกยอมรับอยู่ดอก
เก่งอยู่ดิ
แม่นธรรมดานี่เลขออกก็จังว่าฟ้าวมาตามย่าน
อืม
FC บ่
<laughs>
นั่นปฏิว่าเอาเลขผู้อื่นมาปล่อยปฏิว่าเนาะเฮาว่าดึกก่อนหมู่รถแล้วล่ะ
เออย่านเป็นจังซั่นล่ะ ใส่ก้อนหมู่โลด
เลขวิ่งนี่ ถือว่าเป็นอันดับหนึ่งเลยตอนนี้
วิ่ง
เลขวิ่ง
ไอ้งวดนี้เนาะแต่เขามานี่
ครับโอ้ยเข้ามาวันที่สุงวดตัว
เออเปียคู่งวดพุ่นนี่
ทุกงวด
อืมเลิกวิ่ง คันว่าเพิ่นว่าคันหมู่บ่อยากได้กำไรหลายถ้าวิ่งเอาอย่างเดียวนี่ก็พอแฮง
อืม
แม่นแม่นแม่น
อืม แต่ว่าหนัง
ถ้าคันเขาเจ้าผู้รวยๆเขาเจ้าซื้อ ตัวละแสนสองแสนนี่บ่หาแต่จับคู่เนาะ
ครับ
บนล่างนี่
มันเข้าอยู่แล้วเห็นได้ก็เข้ากำไรเนี่ยน้อยๆอยู่ล่ะ
พอลุบ ได้
อืม เนาะ เอาซั่นต้องวันนี้ก็ได้ตามนี้แล้วเนาะ
เออ พี่ <laughs> ว้าวโลดบัดนี้
ครับ
นี่แหละครับ หลังจากที่ เข้า0990ตรงๆนะครับสำหรับเลขเซียนเงียบนะครับงวดวันที่16พฤษภาคม2565ก็ให้มาต่องวดอีกครับพ่อพี่น้องครับ เอาใจ FC ขนาดขึ้น นะครับ สำหรับงวดนี้นะครับพอเซียนเงียบก็ให้วิ่งบนมา3นะครับจับคู่ทั้งบนก็มี36 30 37 31นะครับซึ่งก็เน้นไปที่37ครับ ในส่วนล่างก็ให้วิ่ง7มาครับ จับคู่ให้ก็7 5 7 6 8 6 8 7นะครับ แต่ว่าล่างยังไม่ให้ตัวเน้นครับก็ยังเหลืออีกหลายมืออยู่เนาะ สำหรับคลิปนี้ก็จะจบการนำเสนอไว้ซ้ำนี้นะครับคันมากก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้นะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนพร้อมนะครับเพื่อที่ไม่ได้พลาดจาก ข่าวสารด้านตัวเลขของพ่อเซียนเงียบนะครับมีความเคลื่อนไหวจังไหนมีการเปลี่ยนแปลงจังไหนที่ฟ้าวมาไทยทำลงคลิปให้ FC เบิ่ง นะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆสำหรับการติดตามรับชมเด้อ FC ทุกท่านครับให้โชคหมานสุขุสุขคน คลิปหน้าค่อยพบค่อยพ้อกันใหม่ครับสวัสดีครับ